วาดเพื่อขอความช่วยเหลือคนที่อยู่บนฟ้านะครับ ก็เลยพยายามจะลากเส้นที่มันใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆ เพื่อจะให้เขาเห็นแล้วก็ลงจากฟ้ามาช่วยเหลือเขานะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมตี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sciศาสตร์ครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หลังจากผมลงคลิปที่พูดถึงเรื่องซาก UFO ที่อยู่ใต้ทะเลบอลติกแล้วนะครับ ก็มีเพื่อนๆทักมาใน IG ผมว่าอยากให้ผมพูดถึงเรื่องลายเส้นนาซกาหน่อย ก็เลยวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องสิ่งมหัศจรรย์นี้นะครับ ลายเส้นนาซกาเนี้ยเป็นลายเส้นปริศนาที่กินพื้นที่ประมาณ 520 ตารางกิโลเมตรนะครับ ถ้าคิดคร่าวๆก็ประมาณ 70,000 เท่าของสนามฟุตบอลมาตรฐานเลยนะครับ ใหญ่มหึมามากๆ ลายเส้นปริศนาพวกนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่ทะเลทรายนาซกาของประเทศเปรูนะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อของเขานี่เองนะครับ แต่เพราะมันใหญ่มากจริงๆ ก็เลยตอนที่เราอยู่ที่นั่นเราจะมองไม่เห็นนะครับ มันต้องไปอยู่บนเครื่องบินหรือว่าบนยานบินอวกาศเลยนะครับ แล้วมองลงมาเราถึงจะมองเห็นครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 1927 นะครับ ตอนที่มนุษย์เราเพิ่งมีเครื่องบินที่บินผ่านประเทศเปรูแรกๆ แล้วก็มีผู้โดยสารสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมข้างล่างเนี่ยมันมีเส้นขาวๆเยอะจัง แล้วได้แต่คิดว่ามันคงจะเป็นถนนละมั้ง ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ผ่านไปอีก 10 ปี จนกระทั่งมีนักโบราณคดีได้เดินทางไปที่ทะเลทรายนั้น แล้วได้ไปดูใกล้ๆ ถึงจะได้ข้อสรุปว่า เอ๊ะ มันเป็นรูปวาดนี่นะ มันไม่ใช่ถนน แต่เพราะมันใหญ่เกินไปจริงๆ จนเราไม่สามารถรู้ว่ารูปวาดเนี้ยเขาวาดอะไรบ้าง จนเราต้องนั่งเครื่องบินแล้วก็มองจากข้างบนลงมานะครับ แล้วเราก็ได้แต่ตกใจว่า โห มันมีทั้งรูปมนุษย์ รูปนก รูปสัตว์ต่างๆ รูปแมงมุม แล้วก็มีรูปทรงต่างๆด้วยนะครับ แล้วจนถึงปัจจุบันเนี้ยเราก็ยังค้นพบลายเส้นใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเหตุผลที่เรายังหาเจอลายเส้นใหม่ๆเรื่อยๆนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีลายเส้นบนบางพื้นที่นะครับ โดนทรายที่อยู่ข้างบนบังไว้ เนื่องจากเวลามันผ่านไปนานมากแล้ว จนต้องมีคนไปปัดทรายที่อยู่ข้างบนนั้นทิ้งก่อน เราถึงจะมองเห็นว่ารูปนั้นเป็นรูปอะไรนะครับ แน่นอนครับ เพื่อนๆที่เชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวเหมือนผมเนี่ย ก็จะคิดว่ามันต้องเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวแน่ๆ แต่ถ้าเราปัดช้อยที่ว่ามนุษย์ต่างดาวเป็นคนวาดเนี่ยทิ้งไปก่อน มันอาจจะเป็นผลงานของมนุษย์เราอีกกลุ่มหนึ่งที่มาจากอารยธรรมนาซกานะครับ ที่อาศัยอยู่แถวนั้นในคศ.ปี 00 ถึงปี 600 นะครับ แต่อารยธรรมนาซกาเนี่ยไม่มีระบบทาสนะครับ แล้วที่วาดเส้นใหญ่ๆแบบนี้มันต้องใช้การสนับสนุนแรงงานจากประชาชนอย่างมาก ซึ่งมันก็ต้องเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ต่อส่วนร่วมมากๆนะครับ ถึงจะมีแรงจูงใจให้ประชาชนออกมาทำกันเยอะๆนะครับ ทะเลทรายนาซกาเนี่ยมีความพิเศษตรงที่มันมีทราย2ชั้นนะครับ ก็คือมีทรายสีขาวอยู่ข้างล่าง แล้วก็มีทรายสีแดงอยู่ข้างบนครับ แล้วลายเส้นนาซกาเนี่ยก็ถูกวาดขึ้นมาด้วยการไปปัดทรายสีแดงที่อยู่ข้างบนทิ้งครับ แล้วให้เห็นทรายสีขาวที่อยู่ข้างล่างให้เป็นเส้นๆนะครับ แล้วก็มีคนออกมาบอกว่าคนวาดต้องใช้วิธีวาดแบบมาตราส่วน ซึ่งก็เป็นวิธีที่เราใช้ทั่วไปในการวาดแบบก่อสร้าง หรือว่าวาดรูปขนาดใหญ่นะครับ ด้วยที่เราจะหาจุดอ้างอิงก่อน แล้วก็ลากไปที่จุดสำคัญของรูปเดิมนะครับ ที่มีขนาดเล็กก่อน แล้วก็ลากยาวตามมาตราส่วนนะครับ มันทำให้รูปเดิมที่มีขนาดเล็กนะครับ ขยายตัวไปเป็นขนาดใหญ่ได้ แต่ปัญหามันมีอยู่ว่าลายเส้นนาซกาเนี่ยมันมีลายเส้นที่ข้ามแม่น้ำข้ามคลอง หรือว่าผ่านภูเขาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใช้วิธีนี้มันก็ไม่สามารถใช้ได้ในระบบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีคนเสนอความคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือการยิงแสงเลเซอร์ ซึ่งทำให้เกิดคำถามที่เวอร์มากๆก็คือ คนสมัยนั้นน่ะเขามีปืนยิงเลเซอร์แล้วหรอ แล้วสมมติว่าถ้าคนวาดตอนนั้นน่ะเขามีปืนยิงเลเซอร์จริงๆ มันก็เป็นไปได้ยากที่จะลากเส้นแบบนี้ได้ เพราะว่ามันต้องมีอีกคนหนึ่งที่ลอยอยู่บนฟ้า แล้วก็ค่อยบอกเขาเรื่อยๆว่า เราต้องยิงไปถึงไหน แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้าย หรือว่าต้องเลี้ยวขวายังไงนะครับ ซึ่งผมนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะวาดยังไง แล้วจนถึงทุกวันนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์หรือว่านักโบราณคดีต่างๆก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าลายเส้นพวกนี้เกิดขึ้นมาด้วยวิธีอะไรบ้างครับ อีกคำถามปริศนาที่มีคนสนใจมากกว่าวิธีวาดนะครับ ก็คือทำไมต้องวาดเส้นพวกนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีคนบอกว่าก็ไม่เพื่ออะไรก็วาดเล่นๆ ซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมพูดถึงในต้นคลิปนะครับ ก็คือการวาดเส้นนาซกาเนี่ยมันต้องใช้เวลาและใช้แรงงานเยอะมากๆ แล้วที่นั่นเป็นทะเลทรายที่ไม่มีคนอยู่นะครับ ไม่ใช่พื้นที่ชุมชนที่มีคนอยู่เยอะๆ คือผมเข้าใจว่าเขาต้องจงใจที่จะพากันมาที่ทะเลทรายเนี้ยแล้วก็วาดเส้นเพื่อจดประสงค์อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มีคนบอกว่า อ๋อ ก็วาดเพื่อจะสื่อสารกับพวกเทวดาหรือพวกมนุษย์ต่างดาวไง วาดเพื่อขอความช่วยเหลือคนที่อยู่บนฟ้านะครับ ก็เลยพยายามจะลากเส้นที่มันใหญ่ๆแล้วก็เยอะๆ เพื่อจะให้เขาเห็นแล้วก็ลงจากฟ้ามาช่วยเหลือเขานะครับ แล้วเรื่องที่เหลือเชื่อกว่านั้นก็คือประชาชนของอารยธรรมนาซกาเนี่ยได้หายตัวหมดเลยในช่วงปี 600 ถึงปี 800 นะครับ ไม่แน่ใจว่าเพราะได้ดึงดูดมนุษย์ต่างดาวลงมาพาเขาไปดาวอื่นๆแล้ว หรือได้ตายกันหมดแล้วเพราะการวาดรูปแล้วไม่ทำมาหากินนะครับ โอเค วันนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์ Subscribe และกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ